อู้ยดวงจันทร์ก็ขึ้นพร้อมแล้วช่วยกันสิตกดวงจันทร์กำลังขึ้น ก็โทรให้พรมาวะ พิซซ่า
เนี่ย ก็ทำลงมาไหนวะนะ
หมอไอ้แม่ปลาก็โทรแล้ว
กู้ป่าหรือไม่รู้
โมพอหน่วย
โอ้ไม่พอ
เออ เซี่ยวกัน เอา อยู่ไกลกับเฮาแต่ อยู่เก่าก็เอาอยู่เก่าก็ให้ <laughs> อยู่เก่าก็ให้อยู่ไกลก็เฮา <laughs> อยู่เก่าก็ให้ เบิ่งแนวโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลก็เฮาอยู่เก่าก็ให้เนาะ <laughs>
เล่นตลกไอ้คนเบิ่งบ่
ได้ก่อน
เล่นตลกไอ้คนเบิ่งบ่
เฮ้ย
ขี่รถลงหน้าเลย
โอ้ยโอ้ยหมอจันที่จะร้องของหมอนี่ของหมอจันที่นี่เออของหมูป่า <laughs> หน้าหมอจันที่เลยนี่ เข้าบ้านละค่ะสาธุวัดหลวงตา ขึ้นนี้บ่ได้บอก
ไป
ขึ้นนี่ละ
เดี๋ยวพออยู่
ตัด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 
มานน
ลงบ่
โอ้ยรถแห้งเนาะ
โอ้ แม่งกระดอ สุดยอด <laughs> รถรุ่นนี้เลยบ้วนนะ
เรานั่งอยู่แล้ว
ฮะ
นั่งรถนั่งอยู่แล้ว
แต่ละหมื่นแต่เว้นมันมีเวลาที่เขาหาไปดอกเบียกหลายงานหลาย เบียกหลายเบียกยูทูบกับป้องกัน อยู่โลอยู่บ่ เอิ้นใส่ อยู่อยู่แต่ นั่นเด้รถมันแม่นบ่ อันนี้งามบัดนี้วิวแม่พุ่นน่ะ โอ้ยถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วพุ่นน่ะวิวแม่
อันนั้นน่ะตัวห้องแล้ว
เออ
อันนั้นน่ะ
เออ คือเต้นเนาะทางเต้น นี่ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะถึงบ้านแล้ว